พระไพศาลกล่าวว่ารักแท้นั้นมีอยู่จริงโดยยกคู่ตัวอย่างในสมัยพุทธกาลคือนกุลบิดาและนกุลมารดา ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นคู่ตัวอย่าง ทั้งสองคนเคยทูลพระพุทธเจ้าว่าอย่าว่าแต่การนอกใจทางกายเลย แม้แต่คิดนอกใจไม่เคยมีพระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงธรรมสืบเนื่องจากคนทั้งคู่ว่า ถ้าหวังจะมีชีวิตอยู่ด้วยกันทั้งชาตินี้ชาติหน้าก็จะต้องมีศีลจาคะศรัทธาเสมอกัน
อ่า
ถ้าพิจารณาจากคำตรัสของพระพุทธเจ้า ก็จะเห็นว่ารักแท้นั้นมีอยู่จริงใช่ไหม
มี มีจริง อยากทำบุญ
ท่านท่านขยายอันนี้ให้เห็นถึงเขาเรียกอะไรเขาใช้คำว่า สมสมชีวะสี่ประการฮะ
ใช่อ่าใช่คือศีลเสมอกันเนี่ยหมายถึงไม่มีใครนอกใจอยู่แล้วแม้แต่คิดก็ไม่คิด พื้นฐานของศีลฆราวาสกับศีลห้า ไม่ชวนกันไปทำผิดนะ ไม่ฆ่าไม่ลักไม่สัมสอนทางเพศไม่ใช้วาจาเป็นไปเพื่อความทุกข์และไม่เสพสิ่งที่ทำลายสติปัญญา นี่เรียกว่าศีลเสมอกัน จาคะเสมอกันก็คือให้ได้เหมือนกัน ปัญญาคืออะไรคือการจัดการ เหตุเป็นอย่างไรผลเป็นอย่างนั้น ถ้าเหตุไม่เห็นแก่ตัวผลก็พ้นทุกข์นี่ปัญญา ความรักที่ไม่มีอวิชชาผลต้องพ้นทุกข์มีอยู่จริง
ศรัทธาตัวสุดท้าย
ศรัทธาคืออะไรคือเวลาที่เราชวนกันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมันไม่ขวางกัน มีศรัทธาต่อพระรัตนตรัยเหมือนกันมีศรัทธาต่อการใช้ชีวิตคู่ที่มันทำให้เกิดการพึ่งพิงอิงอาศัยศรัทธามันก็มีตั้งหลายหลายระดับนะเช่นศรัทธาในชีวิตคู่ของเราที่จะชวนกันทำอะไรดีๆคือศรัทธากับปัญญานะมันต้องเคียงกันนะอ้อย
เราจะหาคนที่มีสมชีวะสี่ประการนี้ได้อย่างไรวิธีการ
มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะไปหาสิ่งนั้นที่ตรงไหนเช่นชีวิตของเราอยู่อย่างไรเดี๋ยวนี้นะเวลาคนเขาอยากจะมีแม่ของลูกนะเขาจะหากันตอนเวลาที่เขาไปปฏิบัติธรรมนะคือมันเสมอกันด้วยศีลอยู่แล้วเวลาไปหาในที่ปฏิบัติธรรมก็ไม่ไปหาตามผับตามบาร์นะเพราะว่าเขาก็เชื่อว่าการสร้างความรักที่จะเป็นครอบครัวนะมันต้องมาจากผู้หญิงที่สามารถที่จะมีจิตใจใฝ่ดีไปกับเขา มันก็หาในสังคมของเราที่ไปอยู่ในที่ที่ดีๆ
เราไม่สามารถ ไปหาในที่ไม่ดีและเพื่อให้เกิดดีได้ถูกไหมเป็นไปไม่ได้เลย
มันเหมือนงม งมของผิดบ่อ
<laughs> อันนี้ดี
งมของผิดบ่ออ่ะจริงไหมบ่อนั้นมันไม่มีอ่ะแล้วจะไปหาได้ไงอ่ะ เหมือนขยันหาปลาในบ่อที่ไม่มีปลาจะได้ปลากินไหมอ่ะ